ผู้หญิงเธอจะชอบผู้ชายแบบไหน
สเปคผู้ชายในฝันเหรอคะ
ก็ หล่อๆค่ะ
สไตล์เกาหลีอะค่ะ
ชอบผู้ชายมีซิกแพค
แล้วคุณเจอผู้ชายคนนั้นหรือยัง
คนนี้แหละค่ะ อาจจะไม่ perfect แต่ก็รักมาก
รักมากเหมือนกันครับ
ส่วนนี้ล่ะค่ะ เป็นผู้ชายอ่าชีวิตจริงของลูกตาลนะคะ
ครับเขาก็เป็นรักแท้รักจริงในชีวิตผมเหมือนกันครับ
เอ็มนี่เร็วไม่ต้องอาย
ไม่เอา
อันนี้แฟนใหม่เองค่ะ
ไม่เอา
อย่าเอาอย่าอาย
ผมไม่ใช่สเปคตัวเองนี่
เขารักตัวเองนะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราแมกมา
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับในรายการยุทธการพัน X by MAXMA ครับ รายการที่จะช่วยให้ท่านชายครับร้อนแรงติดเทอร์โบครับ
พบกับดิฉันนะคะ เอมมี่อมรวรรณสิริกิติรัตน์ค่ะ
อดิฉันค่ะ แอปเปิลประมพีเสียงกรศรีค่ะ
และผมครับวีเจมอนครับ จิรันธนินเรามาสุวพันธ์ครับ และแน่นอนฮะอย่างเช่นเคย เราก็จะมาคุยเรื่องของความรักนะฮะแล้วก็เรื่องของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่แหละนะครับ ถามก่อนสำหรับคุณผู้ชายทางบ้านเนี่ยเขาคงจะอยากทราบว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปเจอผู้ชายเนี่ยอันดับแรกก่อนเลย เวลาเรามองปุ๊บเนี่ยแล้วแบบใช่เลยอาจจะ ทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศเลยอะมองอะไรเป็นจุดแรก ถามเอมี่ก่อนอะไร อะไร
มองหน้าดิ
สาบาน
สาบานเหมือนเอมี่เจอพี่ค่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวปิดรายการนี้เราก็
เสร็จปุ๊บนะเอมี่มองพี่ปุ๊บ แล้วเอมี่ก็มองลงมาเลย
ว่า
นิ้ว
นิ้วขนาดไหนยังไง
อืมนั่นแหละ
นี่
ถ้ามันใช่ปุ๊บไปเลย
คือมองหน้าก่อนแล้วเราก็ลงมาพิจารณาตามรูปลักษณะใช่ไหมแล้วก็เปิ้ลอ่ะ
ไอ้สามเหลี่ยมตัววีอ่ะ
อ๋อเขาจะมีร่องหรือเปล่าใช่ไหม
มาเข้าผลิตภัณฑ์ของเราดีกว่า
อ่า
ประโยชน์มันเยอะแยะมากมายจริงเลยแมกมาของเราเนี่ยนะ แล้วก็ย้ำนักย้ำหนาย้ำอีกนิดย้ำหน่อยเพราะว่า
ครับ
เขาหายไปเพื่อที่จะไปหาสารสกัดเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับสุภาพบุรุษไทย
ใช่
แบบ
ก็อย่างที่บอกเนี่ยหลายคนเนี่ยถ้าไปเจอคนที่เล็กที่สั้นขนาดไม่ใหญ่ล่มปากอ่าว
นกกระจอกยังไม่ทันจะกินน้
เป็นหนอนชาเขียวตัวเล็กๆ มันก็ไม่มีอารมณ์ แต่อย่างที่บอกฮะวันนี้เรามีตัวช่วยนั่นคือแม็กซ์มาเอาอย่างนี้คุณผู้ชมง่ายๆเลยแม็กซ์มาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายสำหรับคุณผู้ชายและสุภาพสตรีนะครับราคาโปรโมชั่นนะฮะแล้วก็พิเศษตอนนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นั่นก็คือราคาเท่าไหร่
สอง
สองพันสองร้อยบาทค่ะ
พันสองร้อยบาทค่ะอืม
ถูกมากแล้วมีทั้งหมดหกสิบ
หกสิบ
หกสิบแคปซูล
แคปซูล
แคปซูล
และแมกมาเราก็ไม่ได้ธรรมดา
ครับ
เรามีสารสกัดที่เนี่ยอย่างหอยนางรมเนี่ยเราได้ยินกันมาโอ้ยแต่อ้อนแต่ออกเลยว่ากินแล้วจะคึกคัก
เดี๋ยววางให้ดู
อันนี้เราก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลแล้ว เพราะว่าแมกมาก็สกัดมาไว้ในนี้แล้วด้วยเช่นกัน
นี่นะครับผมมองไม่ชัดครับขวดนี้นะฮะมันก็
อืม
ชัดค่ะ
จะมีหลายอย่างนะครับมีเอ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว่หันให้นะคะแป๊บนึงค่ะ
อ เอ่อมีมีอะไร โอ้โหพ่อคุณเอ้ยแน่นอนฮะ
คิดดู คิดดูว่าความพิเศษของเขายังสามารถตั้งบนนี้ได้ด้วย เพราะอะไรไหมเพราะว่าเอมี่ก็รับประทานเขาด้วยอย่างที่บอกไงว่ามันทำให้เต่งตึง แล้วลองถ้าเอมี่ไม่ทานล่ะ
อ่ะ
มันคงจะไม่สามารถตั้งขวดนี้ได้แน่นอน
ถูกต้องแล้วนะค่รับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยส่วนผสมเนี่ยเริ่มตัวแรกเลยที่แบบว่าสารสกัดสำคัญจากธรรมชาตินั่นคือเบต้ากลูแคนอันนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่เป็นตัวช่วยนะครับไม่ว่าเป็นคุณผู้ชายที่ประสบปัญหาต่อต่อมมะเร็งลูกหมาก
ใช ใช่ อืม ใช่แล้ว
ลูกหมาก
แล้วก็มะเร็งต่างๆเนี่ยช่วยในโรคต่างๆได้มากเลยทีเดียว
เออพอพูด อ่า อ่ะและต่อไปค่ะโสม
เออ
อันนี้เรียกได้ว่า ต้องมีในทุกผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นแมกมาเราก็ไม่พลาดที่จะสกัดมาไว้ในนี้ด้วย
อืม
โสมเนี่ยจะไป
อืม
ตลอดทั้งเทป
กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตค่ะ เมื่อการไหลเวียนของเลือดหรือว่าโลหิตดีเนี่ยทุกอย่างมันก็ดีไปด้วย
ครับ แล้วก็ย้ำอีกหนึ่งรอบครับหนึ่งกระปุกครับราคา
อ่า
สองพันสองร้อย บาทครับทานได้ทั้งหมดหกสิบแคปซูลบำรุงร่างกายครับหนึ่งเม็ดก่อนนอนแล้วก็ถ้าอยากจะ
ตั้ง อ่า
featuring ให้ชีวิตคู่ของเรานั้นสุขสมอารมณ์หมายสามสิบ
อืม
นาทีครับก่อนจะมีเซ็กนี่เอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวในเบรกหน้าเรามาพูดคุยเรื่อง เอส เอ็กซ์ กันต่อและเรื่องสุขภาพที่สำคัญนั่นก็คือความรักของเรานั่นเองนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเบรกหน้ามาอยู่กันต่อครับในรายการยุทธการพัน X by MAXMA ครับ
ค่ะ
เม็ดเดียวเห็นผล เม็ดเดียวอึดทน เม็ดเดียวอยู่นาน แมกมาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยเสริมสมรรถภาพของท่านชายได้อย่างเห็นผลด้วยสารสกัดและส่วนผสมที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี แมกมาขอเติมความสุขให้กับท่านชายที่กำลังประสบปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว หลั่งเร็วจนเกินไป ขนาดที่ไม่พึงประสงค์ และกำลังประสบปัญหามีบุตรยาก ส่วนประกอบที่สำคัญที่อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ในแมกมาได้แก่เบต้ากลูแคน เป็นสารอาหารจากธรรมชาติในการเพิ่มภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดี บีเวอร์ยีสต์ได้ถูกยกย่องว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างมหาศาล ยังเป็นแหล่งสำคัญของโปรตีน มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายถึง สิบหก ชนิด เกลือแร่ สิบสี่ ชนิด และวิตามินอีก สิบเจ็ด ชนิด โสมมีประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น สารสกัดจากมะเขือเทศ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย กระชายดำ บำรุงกำลัง และจัดเป็นยาอายุวัฒนะ สารสกัดจากหอยนางรมช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตช่วยปรับการทำงานของระบบประสาท ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดจากพริกไทยดำความเผ็ดร้อนของพริกไทยจะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายให้เลือดลมของคุณสูบฉีดได้ดีขึ้น รากปลาไหลเผือกช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศและช่วยเพิ่มจำนวนสเปิร์มในอสุจิ มดดำภูเขาเพิ่มพลังชายทำให้อวัยวะเพศชายมีขนาดเพิ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น พืชพรหมิช่วยฟื้นฟูสมองทำให้ปลายประสาททำงานได้ดีขึ้นกระตุ้นความรู้สึกทางเพศ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะเอมมี่ก็อยู่กับอีกหนุ่มหล่อล่ำบึกเขาบอกว่าคนนี้ใหญ่มากๆบึกมากๆจริงๆค่ะแต่เห็นใหญ่ๆอย่างนี้แล้วเอมมี่ไม่รู้ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องบนเตียงหรือเปล่าคะเดี๋ยวเรามาถามเขาคนนี้ดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมจิวครับผม
พี่จิวคะเห็นพี่จิวรูปร่างหล่อใหญ่ล่ำบึกขนาดนี้แล้วเอมมี่อยากจะทราบว่าพี่จิวเนี่ยมีปัญหาเรื่องบนเตียงบ้างหรือเปล่าคะ
ของผมที่มีก็คือ เรื่องการ ต่อเพศสัมพันธ์ ครั้งแรกอาจจะได้แต่ครั้งที่สองนี้คืออาจจะต่อไม่ได้แล้ว
คือคือพี่จิวกำลังจะพูดถึงว่าครั้งแรกเนี่ยหลังจากที่เสร็จสมอารมณ์หมายไปแล้วเนี่ย ก็ฟินไปแล้วแต่พอรอบที่สองเนี่ยบางทีแฟนอาจจะสะกิดแต่พี่จิวไม่มีอารมณ์
ใช่ครับ
แล้วแล้วพี่จิวเนี่ยแก้ปัญหากับมันแบบยังไงคะ
มาดูโฆษณาก็อยากลองดูเฉยๆว่าแมกมา
ลองแมกมาด้วยค่ะท่านผู้ชมและผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่เหลือแสดงว่าฟินประมาณ สองสาม รอบได้เลยใช่ไหมคะ
ครับได้ครับ
คือเอมมี่กำลังจะบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่เชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องอาหารเสริมเรื่องยาอะไรพวกนี้เลยแต่เขาบอกว่าพอเขาได้มาเจอโฆษณาแล้วก็ดูเห็นเจอบังเอิญเจอแมกมาเจอพิธีกรสวยๆอย่างเอมมี่เนี่ยนะคะเขาก็เลยมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเขาก็ confirm ว่าเขาไม่ขอพูดเขาไม่อยากจะพูดเลยอยากให้ท่านผู้ชมมาลองเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอมมี่อยากจะบอกว่าให้ทุกคนมาลองเองเหมือนกันค่ะแต่ขอย้ำนะคะว่าของแท้ของจริงต้องที่แมกมาเท่านั้นและมีเอมมี่อยู่ด้วยนะคะแม็กซ์มาวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่จิ๋วมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ผู้หญิงเธอจะชอบผู้ชายแบบไหน
สเปคผู้ชายในฝันเหรอคะ
ก็ หล่อๆค่ะ
สไตล์เกาหลีอะค่ะ
ชอบผู้ชายมีซิกแพค
แล้วคุณเจอผู้ชายคนนั้นหรือยัง
คนนี้แหละค่ะอาจจะไม่ perfect แต่ก็รักมาก
รักมากเหมือนกันครับ
ส่วนนี้ล่ะค่ะเป็นผู้ชายอ่าชีวิตจริงของลูกตาลนะคะ
ครับเขาก็เป็นรักแท้รักจริงในชีวิตผมเหมือนกันครับ
เร็วเร็วไม่ต้องอาย
ไม่เอา
อันนี้แฟนใหม่เองค่ะ
ไม่เอา
อย่าอย่าอาย
ผมไม่ใช่สเปคตัวเองนี่
เขารักตัวเองนะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราแมกมา
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมกลับมาพูดคุยกันต่อครับผมในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆ
อืม
MAXMA ครับเบรกที่แล้วได้ทราบไปแล้วนะครับว่า
มา
MAXMA คืออะไร
ใช
แล้วก็ในเบ่รกนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไม MAXMA ครับถึงครองใจผู้ชายทั่วทั้งโลกด้วยยอดขายสูงสุดณตอนนี้
ไม่แต่เอมี่ก็แบบขอแสดงความยินดีกับแม็กมามากๆแล้วก็แบบ
อ่า
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพิธีกรอย่างเราด้วยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาครองใจแม่บ้านทั้งโลกเลยก็ว่าได้
อืม
อ่า
เพราะแม่บ้านทุกคนนี่นะคะเวลาที่เขาเจอกันอะสิ่งแรกที่จะต้องเมาก็ต้องเมาเรื่องสามี
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคงไม่มีใครมานั่งบอกเอ้ยสามีฉันนะเล็กเอ้ยสามีฉันนะนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำ
อืม
อืม
อะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะอะไรแบบพ่อแม่บ้านทุกคนเนี่ยเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์แม็กมาเหมือนกันหมด
อ่ะ
ใช่
แล้วก็มาเป็นรายการคนอวดผัวกันใหญ่เลยทีนี้
อ่าอ่า
<laughs> ภูมิใจไงคุณใช่ไหมทุกวันนี้คือได้ยินมาเยอะมากว่า
อ่าถูก
ไอ้ปัญหาความหย่อนยานสมรรถภาพทางเพศนี่ไม่ได้เกิดแค่กับผู้ผู้ชายวัยพ่อบ้านนะ
คนแก่
อืม
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นกันแล้วนะ
เออถ้าพูดถึงเรื่องวัยรุ่นไอ้ผู้ชายใช่ไหมเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็จะเครียดจะเรียนสอบ
อ่า อืม
โอเน็ตเอเน็ต
อืม
เกมเกมด้วย
ต่างๆมีเออใช่
บางคนเครียดเรื่องเกม บ้าทุกวันนี้ติดเกมก็เครียดพอเครียดแล้วก็เลิกกับแฟน
อืม เพราะว่า
ไม่ไม่มีเวลาไงเพราะถูก
ไม่ได้ทำการบ้าน
ไม่ทำกันบ้านเรียกว่าอารมณ์เครียดมันไปกดทับอารมณ์ทางเพศหมด
ต้อง
อืมผู้หญิงเวลาเรากระตุ้นถ้าสมมติว่าผู้ชายอย่างอย่างไอมี่อะสมมติว่าผู้ชายไม่แข็ง
มันไม่มีการกระตุ้น อืม
ฮาวเวิร์ดหวังไม่แข็งอะตอนนั้นฮาวเวิร์ดหวังเครียดมากแล้วทำงานหนักเออ
แม็กมา
แม็กซ์มา
แม็กมา
แม็กมาอย่างเดียว
แล้ว
แล้วที่สำคัญคือถ้าผู้หญิงกินเนี่ยเลือดลมไหลเวียนดีมันทำให้ผิวพรรณดี
ดี
ผิวพรรณดีผู้ชายก็อยากจะซุกอยากจะซ้ายอยู่ใกล้ๆก็อยากจะนัวอยากจะเนียนเนาะอันนี้เรื่องจริงจริง
อยากจะนัวค่ะ
เอ่อพูดถึงซุกไซแล้วน้ำลายไหลมากตอนนี้
จริง <laughs> หิวเหรอคะ
<laughs> หิวมากเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะปัญหากับเรื่องที่
อ่ะ
ล่มปากอ่าว
มะเขือเป็นมะเขือ
มามาถูกต้อง
ก็มา
เทศเผา
อืม
ไม่ได้มีแค่เฉพาะคนแก่อย่างเดียวเด็กวัยรุ่นก็มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะเอมี่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเอาเหอะมันไม่แพงเลยอ่ะแค่
ใช้ ใช้
เออ
สองพันสองร้อย บาทเองอ่ะ
ถูกมาก
เรียกได้ว่าถ้าอยากจะลองก็คือลองได้ในราคาเนี้ยไม่เสียอะไรเลยมีแต่ได้กับได้นะคะหกสิบแคปซูลสอง
อืม
สองพันสองร้อยบาทนะคุณนะแต่ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ
นี่นะครับ
ถูกต้องแล้วก็ของแท้ของจริงก็ต้อง
อ่าเพราะถ้าคุณไปซื้อที่อื่นอาจจะโอเคพันห้าแต่มันไม่ใช่แมกมานะ
เดินเดิน
เออ
แต่แบ่งขายไม่เอานะคะไม่มี
ไม่เอา
เออ
ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
นะ อ่า
เดินเดินไปแล้วเจอแบ่งขายนี่ไม่ใช่นะฮะโทรมาสั่งที่นี่ที่เดียว
ไม่ใช่ค่ะ
ใช
เท่านั้นนะฮะ
่
นะครับไม่ใช่ว่าไปเจอที่อื่นแล้วแบบไม่ตรงกับผลิตภัณฑ์ต้องสังเกตดีๆนะฮะ
อย.ด้วยค่ะอย.
นี่มีอย.นะเขาบอกว่าได้รับอย.นะฮะภายใต้ชื่อ
อืม
MAXMA โดยเฉพาะ
ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแมกมานะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มีสีทอง
กล้องซูมหน่อยกล้องซูม
อ่ากล้องซูมนี่
เออกล้องซูมหน่อยสีทองตรงนี้นะฮะสีทองนี่นะฮะ
สีทองตรงนี้ด้วย
จะวิบวับวิบวับหน่อยนะฮะแล้วก็
ระวังนิดนึงนะคะระวังนิดนึง
เออแล้วก็แบบว่าทางด้านของโลโก้นะฮะโอ้มือสั่นมากผม
อ่า
โลโก้ทางด้านนี้นี่ก็จะเห็นนะฮะเขาจะมีสีเงินเงินตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเขียนว่าหกสิบแคปซูลนี่เด่นชัดเลยนะฮะขอ่งแท้โทรมาสั่งที่นี่ที่เดียว
อ่า ใช ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะได้พบกับเอมี่นะคะก็คือแมกมาที่นี่ที่เดียวค่ะ
นะครับ ถูกต้องแล้วนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนผสมที่เราได้บอกไปในเบรกแรกนอกจากนั้นยังมีกระชายดำมีหอยนางรมพริกไทยดำแล้วก็สารสกัดจากมะเขือเทศด้วย
อืม อืม อืม
กระชายดำอ่ะถ้าเป็นกระชายจริงๆแบบสดๆเนี่ยก็ไม่มีใครกล้า
อืม
อย่างหอยนางรมบางคนก็ไม่มีใครกล้าเพราะฉะนั้นเนี่ยแมกมาของเราสกัดให้แล้วในแคปซูลเดียว
เออเรียบร้อยหมดแล้วใช
คุณไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวจะคาวไม่ต้องกลัวจะเผ็ดนู่นนี่นั่นไม่ต้องเม็ดเดียวอยู่ค่ะ
่ แล้วใครล่ะคะคุณใครจะมานั่งตามกินแต่ละวันจะต้องไปกินหอยนางรมไปกินกระชายดำโอ๊ยตามกินทุกอย่างกว่าจะครบไม่ต้องค่ะขวดเดียวตัวเดียวค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแมกมาค่ะหนึ่งเม็ดก่อนนอนเพื่อการบำรุงที่ถาวรและคงทนอืม
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็อยากจะให้มีรักที่ถาวรฮะอยากจะให้คู่ของเรานั้นประทับใจสามสิบนาทีครับก่อนที่จะมีภารกิจนะครับ
เจาะพรึมพรึม
หนึ่งเม็ดจัดไป
ค่ะแล้วก็ถูกๆด้วยนะคะแค่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
หนึ่งกระปุกครับหกสิบแคปซูลราคา สองพันสองร้อยบาทเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวในช่วงหน้าดีกว่าเรามาพูดคุยครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แม็กซ์มากันต่อและเรื่องของความรักครับอย่าพลาดเลยนะครับในเบรกหน้าครับ
สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะ
เม็ดเดียวเห็นผล เม็ดเดียวอึดทน เม็ดเดียวอยู่นาน แมกมาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยเสริมสมรรถภาพของท่านชายได้อย่างเห็นผลด้วยสารสกัดและส่วนผสมที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี แมกมาขอเติมความสุขให้กับท่านชายที่กำลังประสบปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว หลั่งเร็วจนเกินไป ขนาดที่ไม่พึงประสงค์ และกำลังประสบปัญหามีบุตรยาก ส่วนประกอบที่สำคัญที่อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ในแมกมาได้แก่เบต้ากูแคน เป็นสารอาหารจากธรรมชาติในการเพิ่มภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดี บีเวอร์ยีสต์ได้ถูกยกย่องว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างมหาศาล ยังเป็นแหล่งสำคัญของโปรตีน มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายถึง สิบหก ชนิด เกลือแร่ สิบสี่ ชนิด และวิตามินอีก สิบเจ็ด ชนิด โสมมีประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น สารสกัดจากมะเขือเทศ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย กระชายดำ บำรุงกำลัง และจัดเป็นยาอายุวัฒนะ สารสกัดจากหอยนางรม ช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยปรับการทำงานของระบบประสาท ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดจากพริกไทยดำ ความเผ็ดร้อนของพริกไทย จะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย ให้เลือดลมของคุณสูบฉีดได้ดีขึ้น รากปลาไหลเผือก ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ และช่วยเพิ่มจำนวนสเปิร์มในอสุจิ มดดำภูเขาเพิ่มพลังชาย ทำให้อวัยวะเพศชายมีขนาดเพิ่มขึ้น แข็งแรงขึ้น พืชพรหมิช่วยฟื้นฟูสมอง ทำให้ปลายประสาททำงานได้ดีขึ้น กระตุ้นความรู้สึกทางเพศ ผู้หญิงเธอจะชอบผู้ชายแบบไหน
สเปคผู้ชายในฝันเหรอคะ
ก็ หล่อๆค่ะ
สไตล์เกาหลีอะค่ะ
ชอบผู้ชายมีซิกแพค
แล้วคุณเจอผู้ชายคนนั้นหรือยัง
คนนี้แหละค่ะ อาจจะไม่ perfect แต่ก็รักมาก
รักมากเหมือนกันครับ
ส่วนนี้ล่ะค่ะ เป็นผู้ชายอ่าชีวิตจริงของลูกตาลนะคะ
ครับเขาก็เป็นรักแท้รักจริงในชีวิตผมเหมือนกันครับ
เร็วนี่เร็วไม่ต้องอาย
ไม่เอา
อันนี้แฟนใหม่เองค่ะ
ไม่เอา
อย่าอย่าอาย
ผมไม่ใช่สเปคตัวเองนี่
เขารักตัวเองนะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราแมกมา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและณตอนนี้นะคะเอมมี่ก็อยู่กับผู้ชายที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยค่ะแบบญี่ปุ่นเลยเรามาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อเตชินนะครับ
เห็นดูน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วนะคะไม่รู้ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องบนเตียงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาถามพี่เตชินกันดีกว่านะคะว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องบนเตียงบ้างหรือเปล่าแล้วก็เคยประสบปัญหาเรื่องบนเตียงไหม
เคยครับอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงนะแต่อำเปิดเผยได้ก็คือเนี่ยพี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นหนุ่มปาร์ตี้พอสมควรแล้วก็จะมีปัญหาในการพักผ่อนน้อยนะครับทานเหล้าเยอะนะครับพอเวลาที่ต้องการที่จะมีความสุขนะครับเกี่ยวกับสาวๆขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วว่าไม่แข็งตัวบ้างล่ะนะครับอวัยวะเพศหลั่งไวมากมันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่า ความสุขในเนี้ยมันทำให้พี่รู้สึกขาดความมั่นใจ
โหเรียกได้ว่าปัญหาที่พี่เขาประสบนี่นะคะท่านผู้ชม คือมันใหญ่หลวงมากสำหรับสุภาพบุรุษชายชาติไทยนะคะและพี่เตชินคะพี่เตชินเนี่ยมีวิธีการแก้ปัญหากับที่เราประสบยังไงคะ
ก็คือแต่ก่อนพี่ก็เริ่มจากการออกกำลังกายนะครับพอออกกำลังกายมาก็สามารถที่จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
วิ่ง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 
ใช่พยายามวิ่งมันก็กลายเป็นว่าเราเหนื่อยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องมีอาหารเสริมนะครับซึ่งอาหารเสริมเนี่ยที่พี่ได้มาเนี่ยก็คือมาจากการที่เพื่อนพี่แนะนำก็คือเป็นผู้ที่ใช้จริงขึ้นมานะครับก็เป็นอาหารเสริมชื่อว่าแมกมา
แมกมาด้วยค่ะท่านผู้ชมเอมมี่อยากจะให้พี่เตชินเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยว่าแมกมาเนี่ยมันดียังไงแล้วก็ให้ฝากอวยขึ้นไปเลยเยอะเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ได้ครับนะครับสำหรับที่ผมได้ทำการใช้จริงนะครับจากการบอกต่อของเพื่อนเนี่ยเราก็อยากจะบอกสิ่งดีๆนะครับให้กับผู้ชายทุกๆคนนะครับให้มีความมั่นใจกินตัวนี้ก็ไปเป็นอาหารเสริมไม่ใช่แค่สมรรถภาพทางเพศอย่างเดียวมันทำให้เราได้รู้สึกว่าเรามีความกระชุ่มกระชวยนะครับกลับมาเป็นหนุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะฝากบอกผู้ชายทุกๆคนว่า การออกกำลังกายคือสิ่งที่ดี แต่คุณจะต้องมีอาหารเสริมที่ดีอย่างแมกมาด้วยครับ
พี่เตชินพูดถูกมากๆ เอมมี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วใช่ไหมคะณวันนี้เอมมี่ขอขอบพระคุณพี่เตชินมากๆนะคะ ที่มอบความรู้และก็ความเสริมสร้างความมั่นใจให้เอมมี่ในการจัดรายการในวันนี้ด้วย ขอบพระคุณพี่เตชินมากๆค่ะ และก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์ดีๆแมกมาของแท้ของจริงต้องมีที่แมกมาที่นี่ที่เดียวนะคะ มีเอมมี่ตรงนี้ด้วยนะคะแม็กซ์มาขอบคุณค่ะ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายครับในรายการยุทธการพัน X by MAXMA ครับและในช่วงสุดท้ายแน่นอนเขาบอกกันว่ามีปัญหาสำหรับชายไทยมากๆ
อืม
และพวกเราช่วงท้ายๆนี่เราจะมีสถิติของแต่ละประเทศ
ใช่
มันเป็นสถิติในการมีเซ็กครับในแต่ละเดือนในการสำรวจเนี่ยจากเอเชียของชายไทยทั้งหมดว่าชายไทยเนี่ยมีเซ็ก
จริงคุณค่ะ อืม อืม อืม
ในแต่ละเดือนเนี่ยกี่ครั้งโดยเฉลี่ยอยู่ในอันดับที่สี่
ของเอเชียโอเค สี่
โอ
สี่เจ็ดจุดเจ็ด
้ย
ครั้งต่อเดือน
นั่นหมายความว่า
โอ้ยน้อยมาก
พวกคุณไม่ทำการบ้านกันเลย
อันนี้คือสถิติของชายแต่ถ้าผู้หญิงนะฮะผู้หญิงเขาบอกว่าสถิติในการมีเซ็กเนี่ยของการรวบรวมสถิติทั้งหมดเนี่ยในเอเชียเนี่ย
อืม คือ
มีความต้อง
ที่มีเซ็ก
ใช่
มีเซ็กเนี่ย ห้าจุดเจ็ด
ห้าจุดเจ็ด
แต่ว่าความต้องการเนี่ยพุ่งปี๊ดไปที่ เก้าจุดสอง
เก้าจุดสอง
แต่ว่าได้มีแค่ ห้าจุดเจ็ด ไงก็เลยมีความต้องการที่ล้นเหลือไป สามจุดกว่า
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอ่อนค่ะ
อืม เพราะเพราะผู้ชายไทยไม่ทำกันบ้านค่ะคุณขา
ถ้าลองเขากินแมกมาเข้าไปล่ะ รับรองพุ่งปิดอันดับหนึ่งแน่นอน
ใช่
กระปุกเพียงแค่ สองพันสองร้อยบาทเท่านั้นนี่
สองร้อยบาท ใช่
ของดีขนาดนี้คุณก็ต้องรีบคว้าไว้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่มสารสกัดใหม่เข้าไปอีกตั้ง
สามตัว
สามตัวเรียก
สามตัว
นี่
ได้ว่าตอบสนองทุกความต้องการของชายไทยเลย
และมีสารสกัดตัวแม่ที่เพิ่มเข้ามาเลยค่ะ ก็คือโสม ซึ่งเพิ่มความกระปรี้กระเป๋า เรื่องวัยทองด้วยผู้ชายนะคะก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็
อ่า
<laughs>
ชะลอความเสื่อมของเซลล์ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสารสกัดที่ดีๆแบบนี้เพิ่มเข้ามาแล้วตัวแม่ขนาดนี้
ใช่
ไม่คว้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วก็รวมถึงนะฮะเบต้ากลูแคนด้วยตัวนี้ก็จะเป็นโอ้สำคัญมากสารสกัดจากธรรมชาติเพราะว่าจะช่วยเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากครับแล้วก็โรคมะเร็งต่างๆที่จะทำให้ร่างกายของเราเสื่อมถอยคือแบบมันทำให้เราเนี่ยมีความรักที่มันสุขสมแล้วก็โอ้โห่
อันนี้สำคัญมาก ใช่ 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 ใช
สุดยอดนะฮะต้องบอกว่าดีจริงกระปุกละ
อ่ะ
สองพันสองร้อยบาทเท่านั้นนี่นะครับ
สองร้อยบาทใช่แล้ว อย่างคุณพี่นี่ไม่มีปัญหาแน่นอนแต่อย่างคนที่ไม่ทานเนี่ยบางทีเขามีปัญหาไงเรื่องของชีวิตคู่เรื่องของเสพสมบอมิสมต่างๆนานามันก็มีสาเหตุและที่สำคัญเราต้องเริ่มเช็คตัวเองแล้วนะคะว่าคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้หรือยังเขาเรียกว่าอาการ
ครับ ครับ
อี ดีมันแบ่งออกเป็นสี่ระดับด้วยกันเริ่มที่ระดับแรกเลยค่ะเรียกว่าระดับรุนแรงมากถ้ามีอาการอย่างนี้คือเรียกได้ว่า
อ่า ครับ อืม
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็คืออวัยวะเพศตื่นตัวแต่ไม่แข็งตัวผู้ชายเองก็แบบอืมวันมากวันเต็มที่แล้วแต่มันไม่แข็ง
คือ คือ
มาระดับกลางบ้าง
ระดับกลางครับเขาเรียกว่าแข็งแต่ไม่พอสอดใส่
อ่ะแบบกลาง แข็งแบบ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
คือตัวร้อนๆละแต่มาถูขาแต่ยังพอแข็ง
อ่ะยังยังรู้สึกว่ามีอะไรบ้างอ่า
อ่ายังมีถูขายังขึ้นมาบ้างอะไรบ้างมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะไรต่างเออ
อ่ะแต่อย่างแต่พอจะจิ้มปุ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
แล้วก็ระดับเบื้องต้นล่ะ
แข็งไม่เต็มที่แต่เพียงพอสอดใสอันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะ
อืม
บางคนคิดว่าเออมันไม่เป็นปัญหา
หงุดหงิด
ผู้หญิงหงุดหงิดไงแต่คือผู้ชายบอกโอเคแล้วมันมันคงไม่เป็นปัญหาแต่จริงๆไม่ใช่นะคุณระดับที่สี่นะคะคุณคือระดับของคนที่ทานแมกมาเป็นประจำ
จริง ถ้าอยากจะอยู่ในอันดับที่สี่ก็ต้องมีแค่แมกมาตัวนี้ตัวเดียวค่ะอย่าง
อืม
ถูกต้อง
ที่บอกผู้ชายหลายๆคนที่เอมี่เคยถามมาไม่ว่าคุณจะทานผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เขาบอกกับเอมี่เลยว่าตัวนี้
อืม
confirm แล้วก็ตัวนี้อยู่ในมือเอมี่แล้วค่ะและเอมี่ก็กล้า confirm แล้วก็กล้าการันตีด้วยว่าแมกมาดีกับคุณจริงๆแล้วก็ทางแมกมาใส่ใจกับคุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีค่ะ
อืม อืม
ในราคาเพียงแค่ สองพันสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
มีทั้งหมดครับ หกสิบ แคปซูลนะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยฮะคุณผู้ชมครับเรียกว่าอยากจะให้ชีวิตรักของทุกคนนั้นมีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ
อืม
MAXMA ช่วยได้ครับกระปุกเพียงแค่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับกับรายการที่จะช่วยให้ท่านชายร้อนแรงติดเทอร์โบครับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปแล้วสวัสดีคร
ใช่แล้ว
สัวัสดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
ะ เทอร์โบ
ว้าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะเอมมี่ก็อยู่กับหนุ่มสูงยาวใหญ่อ๋อใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้เรามาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ดีกว่าค่ะและเราจะมาถามเขาว่าเขามีปัญหาเรื่องบนเตียงหรือเปล่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มหล่อคะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อผมชื่อกวินครับ
เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยคือเอมมี่เนี่ยอยากจะทราบว่าพี่สูงใหญ่ยาวขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ดูแข็งแรงมากๆเอมมี่เลยอยากจะทราบว่าตัวพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องบนเตียงหรือเปล่าคะ
ก็ คือจะมีปัญหาเสร็จเร็วครับเออบางทีเราก็อยากทำให้เสร็จพร้อมแฟนแต่ว่าไม่สามารถทำได้สามนาทีเสร็จนะบางที
เอ้ยแล้วแบบเนี้ยแล้วแบบนี้แฟนแฟนว่าไหมแฟนบ่นไหมแล้วแฟนรู้สึกแบบมีแบบมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบถึงกับขาเตียงหักเลยไหมคะ
ก็มีบ้างครับบางทีก็ทะเลาะกันทะเลาะกันเพราะว่าเออทำไมเสร็จเร็วขนาดนี้แต่ผมเป็นคนออกกำลังกายนะปกติออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายก็ไม่ได้ช่วย
โอ้เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากถ้าเจอกับเอมี่นะคะถ้าคุณแฟนของเอมี่นะคะทำให้เอมี่แบบว่ายังไม่จะฟินเลยแต่ว่าไปแล้วนี่เอมี่ก็เลิกนะคะท่านผู้ชมแล้วพี่เนี่ยมีปัญหาแบบนี้พี่แก้ไขยังไงคะ
ก็ลองมาทานผลิตภัณฑ์แมกมาตัวนี้ครับแต่ว่ามันสุดยอดมากนะครับจากผมสามนาทีเสร็จก็สามารถเสร็จพร้อมแฟนได้หรือบางที ทำให้แฟนผมเนี่ยเสร็จไปแล้วสองรอบเลย
เอมมี่อยากจะให้พี่เนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมคะว่าแมกมาเนี่ยเขาดีสุดยอดจริงๆ
อืมก็ฝากถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้มอะพึงพอใจเลยแหละครับ
เป็นไงคะแมกมาเนี่ยจะทำให้คุณไม่ไม่ขาเตียงหักไม่ต้องมีการเลิกลาไม่ต้องมีการหย่าร้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอมี่จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้อยู่ใกล้ๆคุณแล้วต้องรีบคว้าไว้นะคะและวันนี้เอมี่ต้องขอขอบพระคุณพี่วินมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แมกมาใส่ใจคุณท่านผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงทุกคนนะคะลืมบอกไปว่าแมกมาเนี่ยไม่ได้รับประทานได้แค่ผู้ชายนะคะชะนีก็รับประทานได้ค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ